เดี๋ยวก่อนนะครับ
มีอะไรเหรอคะ
คุณพอจะเห็นผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีดำแล้วก็กางเกงสีดำบ้างไหมครับ
ไม่เห็นเลยนะคะ
ไปไหนแล้ววะเกือบไปจับได้แล้วเชียว งั้นไม่มีอะไรแล้วครับขอบคุณมากนะครับ
ตุ๊กตาของฉันหายไปไหนอะ นั่นมันตุ๊กตาของฉันนี่
เฮ้ย กี่มานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้ทำไมกี่ไม่ไปนอน
ผมทรมานจังครับพี่เฟิร์น
พี่สัญญานะว่ากี่จะต้องหายอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับพี่เฟิร์น พี่เฟิร์นเก็บเงินเอาไว้ใช้เองเหอะ มันรักษาผมมันก็เสียเปล่า
กี่เชื่อพี่เถอะนะ ยังไงพี่อ่ะก็ต้องหาเงินมารักษากี่จนได้อ่ะ
ยังไงหรอครับ
พี่ว่าเอาเป็นว่ากี่พักผ่อนเถอะนะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องค่ารักษา เดี๋ยวพี่ไปทำงานก่อนนะ
โอเคครับ รีบมารีบไปนะครับพี่เฟิร์น
จ้ะ เธอเป็นใครมาขวางฉันไว้ทำไม
ฉันก็เป็นเจ้าของตุ๊กตาตัวนี้ยังไงล่ะเอาตุ๊กตาของฉันคืนมาเดี๋ยวนี้
ฉันให้ไม่ได้อะ
นี่แกอยากได้เงินมากขนาดต้องขโมยของของคนอื่นเลยหรือยังไงฮะ
ฉันให้ไม่ได้จริงๆ
ทำไมแกจะเอาเงินไปรักษาน้องชายที่ป่วยอยู่หรือยังไง
นี่เธอรู้ได้ยังไง
ฉันจะรู้ได้ยังไงมันก็ไม่สำคัญหรอกนะ เอาอย่างนี้ดีไหมล่ะ ในนั้นเนี่ยมีเพชรอยู่หลายเม็ดเลยนะ มูลค่าก็ไม่ต่ำกว่าหลายสิบล้าน น้องชายแกก็คงจะใช้เงินรักษาไม่ถึงล้านหรอกมั้ง เพราะฉะนั้นเอาตุ๊กตาตัวนั้นคืนมาให้ฉัน และฉันจะแบ่งเพชรในนั้นไปให้แกเม็ดหนึ่ง ตกลงไหมล่ะ
เธอพูดจริงๆใช่ไหม
จริงสิ ฉันพูดจริงๆนะ โอ๊ยไม่ต้องคิดมากอะไรแล้ว เอามา ขอบใจ เฮ้ย เพชรฉันหายไปไหนเนี่ย เอาเพชรฉันคืนมาเดี๋ยวนี้นะ ได้ แกอยากลองดีใช่ไหมฮะ
เฮ้ย ไป ไป จับได้สักทีนะฮะ
นี่แกจะมาจับฉันทำไมเนี่ยฮะไปจับยายนั่นนู่นมันเป็นคนขโมยของของฉันนะ
ถึงฉันจะเป็นคนเก็บขวดขายอะแต่ฉันก็ไม่ได้เป็นขโมยเหมือนใครนะ
นี่ เพชรของเธออยู่ในถุงนี้หมดแล้ว เฮ้ยหยุดโอ้ย เฮ้ย หยุดหยุด
คุณตำรวจคะคุณตำรวจคะ
ว่าไงครับ
พอดีว่าเมื่อกี้นี้อะค่ะมีผู้หญิงคนนึงเอาตุ๊กตาที่มันมีเพชรอะค่ะมาทิ้งไว้ตรงนี้
ขอบคุณมากนะครับคุณเป็นคนดีจริงๆเลยอ่ะ ผมมีเรื่องรบกวนอยากให้คุณช่วยหน่อยครับ ผมคิดว่าผู้หญิงคนเมื่อกี้ ยังไงต้องกลับมาเอาเพชรแน่นอน ผมอยากให้คุณช่วยเอาตุ๊กตานี้ไปนะครับ ส่วนเพชรเนี่ย เดี๋ยวผมเก็บไว้เอง
แล้วเขาจะไม่ทำร้ายฉันใช่ไหมคะ
คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเดี๋ยวผมจะสะกดรอยตามคุณไปเอง
ก็ได้ค่ะ
ไปคุยกันต่อที่โรงพักเถอะไป
ปล่อยฉัน
นี่ครับ
คุณตำรวจคะ แล้ว ถุงเพชรเนี่ยล่ะคะ
ความจริงแล้วผู้หญิงคนนี้ครับ เธอเป็นภรรยาของเจ้าของร้านเพชร แต่ที่เธอขโมยของมาอย่างนี้เนี่ย เพื่อที่จะเอาไปใช้หนี้ให้กับชู้ของเธอ ทางเจ้าของร้านเนี่ยต้องการแค่ตัวคนร้ายครับ ส่วนเพชรเนี่ยก็ให้เป็นรางวัลนำจับไป ขอบคุณคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะคะ คุณตำรวจ
ไป
ปล่อยฉันสินั่นมันสร้อยของฉัน
ขอบคุณนะคะ